สวัสดีครับ วันนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่ปันนะครับ ในงวดนี้เพิ่นฝันเห็นคนทำพิธีขอเลข เห็นเลขตัวสีแดงถึงสองตัวนะครับ แล้วก็ฝันน้าเมาคนพิเศษมาบอกเลขเพิ่นสามตัว เพิ่นได้ตัวใดแน่ เฮาก็ลองไปติดตามรับชมความฝันของแม่ปันกันเลยครับ ครับแม่ปัน
ค่ะ
สวัสดี
เอา วันนี้มาตามโค้งสุดท้ายเลยเนี่ย ตามสุดท้ายรัฐบาลไทยเนาะ
ค่ะ
เอายายฝันดีไปบัดนี้
ฝันดี
เออ
คันในนี่บ่ถืก คือว่าสิบ่ถืกจักเทื่อเลย
ว้าย ว่านั่นนี่ยายคือบอกคักเนี่ย
มึงว่าอยากได้ตัวแดง คันตัวแดงมันถืก มึงว่าไหม
เด้ เอาลองเบิ่งตัว
ตัวแดง
หาแดงมันถืก
มันก็แดงจริงๆ อยู่ คืออีตุยเขียน
เด้
ตอนนั้นเขาไป กูเป็นครูบาหมอลำ ลูกน้องศิษย์ต้นศิษย์อีหยังเขาก็มาหมด บาดเลยแต่งข้าวแต่งอีหยังให้เขาว่าไปย่างก่อน ท่านได้กินข้าว บัดนี้ก็ เขาไปหาข้าวมากิน กินข้าวแซ่บแซ่บ อิ่มก็บ่เป็น กูเลยเหลียวไป เอ้า บอกว่าย่างก่อน ย่างก่อน คือเช้าแล้ว ผู้ติดต้นย่างมานั่งลง มันได้แล้วแม่ ได้อีหยัง กูคือบ่เห็นนำสู เลยว่าจั่งซี้ ว่าให้เขา เอา เจ้าบ่เหลียวไปเบิ่งติ ว่างั้น บ่แล้ว เหลียวไปไสแล้ว คน เขาเบิ่งซึบลึบอยู่หั่น ฟัง คนนั่งกีมกันนี่สิจีกออกบ่ได้วันต่อ คนเมาฟังลำ ว่าเขาสิเอาไปปัวคนป่วย บ่รู้จัก ว่ามันเขาเอาไปลำ เอาขันห้าเอาเลย เขาไป ก็เลยเหลียวไปเบิ่ง เห็นมันแดงแก่วายอยู่ มันก็ 03 กับอัน 45 นี่แหละเลขสองตัว
03
มันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ
45
กูก็ว่ามันบ่หลายเด้ คิดแล้วก็หลาย
มีอีกติบ่ล่ะยาย หรือบ่แล้ว อันนี้ฝันจักมื้อแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ฝันแต่มื้อนี้ล่ะนี่ มื้อเดียวนั่นล่ะ
โอ้ มื้อล่าสุดมาเนี่ย
มื้อก่อนหมู่พุ้นแหล้ว
โอ้ ก่อนหมู่ แล้วคือว่ามีอีกสามตัวนำอีก
ก็มีแหล้ว
เอาเว้าฟังต่อแล้วว่าซั่น
อีสามตัวนี่ ฝันว่าผีบ้าย่างมา มันนั่งลง มันคุกเข่าจักมันบ้าอีหยังมาลุงตึงนั่งมาเลย ย่างมาเปี้ยงๆ แม่ หืม อีหยังล่ะ สิมีหยังให้ สิมีอีหยังล่ะ 532 มันว่าเลย
ฝันว่าผีบ้าบอกเลข 532
มีว่าบอกเนาะ ในฝันเป็นพี่ว่าเตี้ยยายจักคนวะบอนวะ
กูว่ามันบักเมาอ่ะ
เต้
<laughs>
<laughs> โอ้ฝันน่ะเมาบอกเลขไหม
อืม
น่าสนใจเด้อเนี่ยคน
กูว่ามันบักเมาคักๆนั่นล่ะ
คนพิเศษเนี่ยคนพิเศษเอา
ใส่หมวกใส่อิหยังไพ่อิหยังแต่งตัว
มาผู้ใด
ก็บ่แน่แล้ว
พญาเมา
เฮ้ยคนพิเศษเนี่ยแม่นนี่เด้บ่แน่น่ะบ่เขาฝันบอกแม่นนี่เด้เนี่ย น่าสนใจเนี่ยคนพิเศษเฮา หรือว่าตรงเขาเราบอกว่าเหรอ เขาต้องไปเปิดเบิ่งได้ว่าเรามีบอกตรงกันวะ
อันที่ว่าทายไป
เออ
เรียบแล้ว
คือซาจะหึง
หนูว่าใช่แล้วเนี่ย
ทายจะหลายมือแล้วทายแล้ว
ซ้ำนี่มาย้ายสามตัวมีอีกตัว
มี
เอาตัวใดอีกวะเนี่ย
มานี่มันเป็น405
มาแต่ไหนล่ะย้าย405น่ะ
เลขนิมิต
เอาเรียกตัวเก่าตัวนึง
แล้วมันตัวเก่าตัวใหม่อะกูบ่จัก
นี่เลย 45น่ะ
มันเป็นจังซั่น
เพิ่มตา เพิ่มมัน
มีส่ำนี้ล่ะ
อันนี้มีแบบว่าได้ยินคือคนห้องนี่คือคนเดียว
บ่คือคนห้องนอนอยู่นี่ล่ะ
เออ
นอนอยู่มันบ่หลับ แต่ว่ามันหัง เป็นหินมาล่าง
ของล่างๆเนาะ
ๆกูจักตัวเลขอยู่
อืม เอา ถ้าเราข่าวเขาเห็นภาพไปหน่อย เห็นประจักษ์ก็ เห็นภาพจังหน่อยเนาะ50ก็มีดอก เอาโหลดแต่ถ้า45มันเข้ากันอยู่นะ โอ้ที่50เลยก็ดี เนาะ มักตัวใดล่ะยาย ตัววงมีตัวใดมักก็โม สิวงให้ FC เนี่ย ตัวจะได้เงินเนี่ย มักฟันเด้
ฝันนี่มักตัวนี้
ฝันนี่ฝันแรกมักตัว
อืม
45เออ ฝันพี่เมาบอกมักตัวใด
กูวางไว้ก่อน
ลืม
ฮะ
ไอ้น้องบอกมา
นี่เจ้านี่ตัดนี่ มันสิมี 53 ตัวหนึ่งนี่ เอาตัวใด 532 นำเอา หรือตัดเอาโลด เอฟซีมักเอาบ่ หรือยายตัดให้
ให้เขาตัด เออ ตามตัวเขาตัด
เออ
ของเขาว่าตัดแต่เขาซื้อเลย
เออ บ่ตัดก็ซื้อเลยเนาะ เดี๋ยวตัดดวงเนาะ ก็มาตัดเอาก็ 53 32 ตัว 52 นี่นิมิต 405 ก็มี 45 แล้วนะ แต่เพิ่มเติมก็มีแต่ 50 ตัว
ก็นั่นแหละ
โอ้ ก็น่าจะเพียร 50 ห่างเว้ย เออ เสียดายเนาะ แม่ไป 50 แล้วไม่ตื้อเฮา แก้ได้บ่ แก้ได้เด้เนาะ
อื
เอาแก้รถ แก้ 50 ไป
45 เป็น 50 ไป
มี 45 แล้วนะ
มันมี เออ
เออ 50 บ่รถไป อ๋อ 40 มีนะ ครบไปดอกวัตถุตัวแล้ว เอาก็ตามนี้เด้อนะครับ เลขฝันยายเนาะ ล่าสุดยายฝันไปเป็น เฮ็ดหยังกับยายอยู่หันหมอลำ
เฮ้ย เราไปเจ้านะเห็นหันหมอลำกัน
ว่าเจ้าไปเป็นหยังกับอยู่หันหมอลำ
เป็นครูบาหมอลำ
อ๋อ ครูบาหมอลำเนาะ ครูบา เต้ ประมาณนั้นบ่ แต่ภาษาเขาเอิ้นว่าซั่นบ่ เขาว่าแท้ไปแต่งไข่หน่อย แต่งไปให้ปัวคน ที่แท้เป็นแต่งไข่เอาขอเลข เลี้ยวไปเห็นแดงก็คือเป็น 03 กับ 45 เนาะ ตัวแดงเนาะ แล้วก็มามือใหม่มา มาฝันในน้ำเมามาบอก คนพิเศษเท่านี้พี่น้อง มาบอกเลข 532 นะครับ เอายายก็มีเลขนิมิต คือเลขลอยมานี่ล่ะ 405 นะครับ หมารวยก็ตัดให้ 52 32 50 40 53 เด้อนะครับ พี่น้องมักฝันใดมักตัวใดก็เลือกเอาเด้อนะครับ แต่เที่ยเนี่ยยายมัก 45 ฝันแรก แต่น้ำเมานี่เหลือแต่พี่น้องตัดเอา กับเลขนิมิตนี่ บ่ได้มักตัวใดเลือกเอาเด้อนะครับ เวอร์ชันก็รอโค้งสุดท้ายนะแม่ปันเนาะ
ค่ะ
แม่ตุ้ยหามันหมานคือเก่าเหมือนก่อน หามาตัวเดียวแข็งๆ โค้งสุดท้ายนะครับ ก็ลองถามเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ให้บ่มีโค้งสุดท้ายคือตัวนี้ล่ะนะครับ มักตัวใดเลือกเอา
อันโค้งสุดท้ายบ่มีซื้อเลย เลขซุ่ม
ครับผม เอา เดี๋ยวบ่หลายตัวดอกพี่น้อง มักตัวใดนำรถ ตัดให้พร้อมแล้วเนาะ เป็นตุ้ยเนาะ
สีมืดๆ
อันตัวแดงๆ นี่ อันตัวแดงนี่ฝันเมื่อคืนสิไอ้ ฝันก่อนหมู่หรือหลังหมู่ ตัว 30 กับ 45 เนี่ย
ฝันก่อนหมู่
อ๋อ ฝันก่อนหมู่เนาะ
เออ
อันเป็นอันครูบาหมอลำนี่เนาะ เพิ่นบอกเลย
ว่ามันได้กินข้าวซื่อๆ เลย
เออ
กินข้าวแล้วก็ว่าทันได้อิ่ม เอ้า สู กูคือบอกว่าย่างก่อนกูเดียวนี่ เลยว่าจั่งซี้ว่าลูกน้อง ย่างแล้วแม่ แต่เห็นมือเขาฟ้อนจั่งซี้ล่ะ จุกเลาะอ้ายละ เขาฟ้อนอยู่ว่านี่ เอ้า กูเหลียวไปบัดนี้สูคือเซา เลยว่าจั่งซี้ กูหิวข้าว กูกินข้าวก่อนหั่น เขาเลยว่า มันได้แล้วแม่แม่ ว่าซั่น อีจนมา ย่างมานั่งลง เลยว่า มันได้แล้วแม่ เจ้าว่าเห็นจิ มาแล้วกูว่าอะไรอีหยังแม่ เลยว่าจั่งซี้ เจ้าก็เหลียวไปเบิ่งไปหยังปุ้นน่ะ เขากำลังสิออกไปวุ่นๆ น่ะ ซุมเขาได้แล้ว ซุมเขาบ่ได้ เขากำซ่องจ้องเบิ่ง กูเลยเหลียวไปเบิ่ง กูเลยเห็นมันติดอยู่ฝา
โอ้ย ฝา
ติดอยู่ฝาแดงแก้วายอยู่
03 45
นั่นล่ะ อันนี้ พอจะคนลังลงไปบ่ทันหมดดอก ผู้ที่ต้นเลย แต่งใส่ถุงหูหิ้วมาให้ จักมันหยัง ก็มันแนวดีละ บ่แม่นแนวกิน พอเขาเลิกขายแล้ว เขาก็แต่งมาให้ แต่งมาให้ แต่ผู้ตั้งตั้งคนมา มาบัดนี้ ถุงอันนี้มันใหญ่กว่าหมู่ อันนี้จะให้อีแม่เด้อ เขาว่า เจ้ากินข้าวอยู่หั่น เขากินข้าวแซ่บๆ สองคนหนึ่งขึ้นมาหา โอ้ย กินเบิ่งแม่ใหญ่กินมันจะแซ่บ แม่ใหญ่กินนำจักคำแหน่ กินเถอะแม่ มันแซ่บอยู่ เลยว่าจั่งซี้ เขาเลยนั่งกินผู้ละคำ อันผู้หญิงกับผู้ชายมานำกัน
ครับ
กินแล้วคนก็เลิกไป ไปว่างั้น ลักลงเฮียนใหญ่ๆ เฮียนคนแน่นติดๆ พุ่นเด้ เฮียนเขาไปลำ คนหลายคักปานซั้น แต่ว่าบัดเขาหาข้าวมากิน หามาให้กูกิน อยู่ผู้เดียวสองคนมาเลยว่า ขอกินนำแม่ใหญ่ กินแซ่บๆ คัก เขาเลยกินอยู่ว่า โอ้ย แซ่บคัก ต้องเขาเล่ากิน เขาอิ่มแล้วเขาไปแจ้งถุงมาให้อยู่ มันสิบ่ถืกอยู่บ่เลย
ครับ เอา อิ่ม กินข้าวอิ่มบัดนี้ก็สิบ่ถืก อยู่บ่พี่น้องนะครับ ยายเห็นอยู่ฮ้านหมอลำนี่แหละนะครับ อยู่ข้างป่านี่แหละ เออ เขาไปเฮ็ดพิธีขอเลข เห็น 03 กับ 45 เด้อนะครับ ส่วนน้ำมันมาบอก 532 ที่ยายนิมิตได้ เห็นเลขคือเลขลอยมานี่ 405 ตามนี้ ตามในทางของแม่ปันเด้อนะครับ มักตัวใดเลือกเอา ตามนี้ล่ะ โชคๆ มันๆ สุขสุขคนครับ
อัน 405 นี่ก็แดงเท่าไหร่
เด้ เอาก็วางท่าน
แดงว่าสีมันใหญ่นี่นี่
<laughs> บ่บอกเลยที่แรกเนาะ
คือ โอ้ย กำลังบอกอยู่นะจุ๋ย
บอกอยู่บ่
บอกโพด บ่แม่น บ่แดงจะบอกเมาเจ้าเนี่ย
เออ เอา แดงกระแดง 405 เด้อนะครับ โชคๆ มันๆ สุขสุขคนเด้อนะครับ